Toyota Vios ปี 2010 ตัว E 145,000 บาทที่นี่ที่เดียวครับ ราคาอย่างนี้นะครับ ฟังไม่ผิดครับผม 145,000 บาท วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าราคานี้อยู่ไม่ถึงพรุ่งนี้แน่นอนนะ เอามาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ไปทำกำไรต่อหรือใครกำลังมองหาใช้อยู่นะครับ คันนี้ 145,000 บาทตัว E โอเค สีสันประมาณนี้ ภายในเบาะหนังด้วยนะจ๊ะ เกียร์ออโต้นะครับผม นี่กระจกปรับพับไฟฟ้า กระจกไฟฟ้า เลขไมล์130,000นะจ๊ะ ไปดูห้องเครื่อง ราคานี้วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับผม น้ำมันเบนซินไม่เคยดมแก๊สนะครับ ห้องเครื่องอย่างนี้เลย นี่ เอาไปล้างไปทำความสะอาด ใครไปต่อในกำไรเยอะๆ ใครมองหาอยู่นะครับ รีบเลยครับ ติดต่อมาเลยครับ 145,000 บาท วันนี้วันเดียว พรุ่งนี้คงไม่อยู่ ติดต่อมานะสหาย เจอกันครับ